ที่รั้วหน้าบ้านครับ ผมจะปลูก บานบุรีครับ เป็นพันไม้สีเหลือง ปลูกขึ้นตามรั้วครับ มันจะขึ้น สวยครับ สีเหลือง บรรยากาศแดดจัด เป็นช่วงช่วง เที่ยงครับ อากาศจะร้อน แสง เยอะไปหน่อยหนึ่ง นี่เป็นบานบุรีเล็กครับ บานบุรีมีสองประเภท อาจจะเป็นสามประเภทด้วยซ้ำ คือพันธุ์เล็ก พันธุ์แคะ พันธุ์เล็ก แล้วก็พันธุ์ พันธุ์ใหญ่ ดอกใหญ่ นี่เป็น ดอกขนาดกลาง ปลูกที่รั้วครับ เพื่อความสวยงาม มันจะเบนหาแสงครับ นี่ผมปลูกทางทิศตะวันตก มันก็เลยหาแสงช่วงทิศตะวันตก เลี้ยงง่าย เป็นเถาครับ เป็นไม้เถา บานบุรีครับ นี่เป็นประเภทดอก ขนาดกลางครับ ที่รั้วหน้าบ้าน นี่เป็นอีกพันธุ์หนึ่งครับ ดอกใหญ่ เป็นเถา ยาว ดอกใหญ่มาก ที่หน้าบ้านครับ มันจะเป็นเถายาว มาถึงถนนเลย เนี่ยเลยมาถึงเก็บถึงถนนแล้วที่หน้าบ้าน ดอกใหญ่มากเลย สีเหลืองสดใส บานบุรีครับ ปลูกง่าย ปลูกทิ้งปลูกขว้างก็บาน สีสดใส ดอกใหญ่ครับ พันธุ์นี้ ใหญ่สุด ปลูกหน้าบ้านครับ ไม่ค่อยมีเวลาดูแล กว่าจะเห็นก็บานหมดแล้ว บานบุรีครับ ชื่อ